ตรวจบ่อบาดาล ไม่มีน้ำสักหยด กรณีพิมรี่พายทำการขุดบ่อน้ำบาดาลในราคา 190,000 บาท จนถูกนำไปเปรียบเทียบกับการใช้งบของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีระบุว่า กรณีราคาจะแพงหรือไม่แพง ขึ้นอยู่กับความลึกของบ่อน้ำบาดาล ถ้าขุดลึกก็ใช้งบประมาณมาก ต่อมานายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล สั่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบบ่อพิมรี่พาย เป็นบ่อบาดาลลึกแค่ 40 เมตร สูบน้ำได้ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ช่วยชาวบ้านได้เพียง 1-2 ครัวเรือนเท่านั้น ต่อมาพิมรี่พายออกมาแสดงความคิดเห็นตอบโต้ตอนหนึ่ง ระบุว่าผู้ใหญ่ท่านใดที่ยังมีข้อครหากับเด็กอยู่ พิมขออนุญาตชี้นำนะคะ เนื่องจากพิมเป็นจุดที่พูดได้ พิมว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ทำให้เด็กมันเห็นดีกว่า เพราะยิ่งพูดไปเด็กมันยิ่งขำเอาเปล่าๆ ส่วนบ่อบาดาลที่พิมไม่ได้ขุดไปลึก เพราะพิมกลัวเจอนรกค่ะ ล่าสุด นายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter โดยมีใจความว่าผมไม่รู้บ่อนี้ลึกถึง 300 เมตรหรือเปล่านะ รู้อย่างเดียวสร้างในตำแหน่งที่ชาวบ้านไม่ขอ และตั้งแต่สร้างมายังไม่มีน้ำสักหยดออกมาเลย ที่ทุเรศก็คือ แม้แต่เดินสายไฟยังไม่เสร็จ บอกให้รู้อีกนิด งบเกี่ยวกับภัยแล้งปีละ 81,000 ล้านบาทเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao.com